โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาเปิดเกียร์นะครับ เกียร์นี่ครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าทีมผมนั้นยังไม่มีเกียร์ดีๆเลยนะครับ ก็มีอยู่ 400 รูบี้นะครับ ก็มาหวังกับเกียร์นะ ช่องกลางนี่เหมือนจะเป็นของตัวบินหรือเปล่าครับ แล้วก็ช่องแรกก็โอเคถือว่าดีอยู่นะครับ มีรถแร่ด้วยนะครับ แต่ผมอยากได้อันนี้สุดเลยนะครับ ถุงมือของทอนะครับ เพราะว่ามีอัตราการหลบ skill นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่ธาตุนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะ ถ้าอยากได้ก็อยากได้เป็นถุงมือของทอนะครับ อยากได้ที่สุดเลย โอเค เดี๋ยวเราก็ไปสุ่มกันเลยนะครับ มีอยู่ 400 รูบี้นะ โอเค ไปกันเลยครับ ยกเลิก 3 ครั้ง จัดไป จะออกมาหรือเปล่าสำหรับเกียร์โคลาโบ แคปก่อน โอ้โหมาแล้วครับ เข็มขัด 5 ดาวครับทุกคน อุ้ยมาแล้วครับ มาแล้ว6 ดาวนะ แต่ไม่ใช่7นะ <laughs> แต่ไม่ใช่ 7 ดาวนะครับ เป็นความเร็วเคลื่อนที่ ความเร็วการโจมตี น่าจะไปใส่ให้ตัวบินนะครับสำหรับเกียร์นี้นะ ไปต่อครับ โอ้โห จบแล้วครับทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวไปกันต่อรอบสุดท้ายนะครับสำหรับเกียร์นะครับ โอเค ยกเลิกหลายๆครั้งนะ เผื่อ7ดาวจะออกมานะครับ ถ้าออกมาก็ค่อนข้างดีนะครับทุกคน เพราะว่าเกียร์7ดาวเนี่ยมันใช้งานได้นะครับ เพราะว่าทีมผมนั้นก็ยังไม่มีเกียร์7ดาวสักทีนะครับ อุ้ย มาแล้วค้อน โอ้โห ไม้กายสิทธิ์ครับ อุ้ย เอาละครับ เริ่มแล้วครับทุกคน โอเค อุ้ยโอดครับทุกคนไม่ได้เลยครับ ได้มาแค่ชิ้นเดียวนะ เป็นสำหรับ 6 ดาวนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันก่อนนะ อยู่ไหนนะ เอ้า กดผิดครับ ขออภัยครับ เป็นช่องแรกเหรอ อ้าว อ๋อ นี่ไงครับ ผมตาถั่วเอง เป็นช่องสุดท้ายนะครับ โอเค ก็ความเร็วการเคลื่อนที่ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับว่ามันน่าใส่ไหม ไม่ก็สะสมไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปสุ่มกันต่อนะครับ โอเคครับ เราก็มาสุ่มกันเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับมีอยู่ประมาณ 600 รูบี้นะครับ สุ่มได้ 3 ครั้งนะครับสำหรับเกียร์โคลาโบนะ เราก็จะไปเริ่มกันเลยละครับ ผมก็จะขอยกเลิก 3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้งแล้วกันนะ เผื่อมันจะออกนะครับ โอเค ไปแล้ว รอ <laughs> มีอยู่ประมาณ อุ้ย โค้ชผู้บัญชาการ โอ้โห มาแล้วไง รอบแรกก็เป็นแบบเสื้อที่แบบใช้งานไม่ได้ครับทุกคน อุ้ย อุ้ย ยับ อู้ ยับเกิน โอเค ไปต่อ ไม่ยอมแพ้ เหลืออีกตั้ง2รอบนะ เราก็จะไปเปิดกันให้หมดเลย ผมก็พอใจแล้วแหละตัวละครที่มีนะ อุ้ยมาแล้วไงครับ โอ้โหแต่ไม่ใช่7ดาวอ่ะ โอ้ยอาภรณ์ของเล่าปี โอ้ยไปไปโอ้โหเล่าปีนี่มาเยอะเกิน เสื้อมันเป็นเสื้อนะครับ ก็ใช้งาน ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ จะไปใส่ให้เป็นพวกที่แบบใน stage วิ่งแล้วกันนะครับ โอเค รอบสุดท้ายครับทุกคน ไปรัวๆครับ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง โอ้โห อุ้ยยับ อุ้ย สายฟ้าแลบทุกคน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> โอเค เกลือไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวก็ไปกันต่อนะครับ โอเคครับ ก็มาต่อกันนะครับ ก็มีอยู่600รูบี้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันเลยนะครับ แบบ ยกเลิก3ครั้งของเรานะครับ เพื่อแบบเกียร์7ดาวจะหลุดมาสัก ชิ้นหนึ่งก็โอเคแล้วครับ ก็พอใจแล้วนะครับสำหรับเกียร์7ดาวนะ ไปกันเลย โอ้โห5ดาวมาแล้วไง อุ้ย5ดาวรัวๆครับทุกคน โอ้ไม่นะ โอ้โห เฮ้ย ฝันร้ายชัดๆ ไปกันต่อครับ เหลือ2รอบสุดท้าย โอ้โห ฝันร้ายของชายหนุ่ม อุ้ย อุ้ยยับ โอ้ จบแล้วครับ เกียร์นี่มันถึงแบบสุ่มยากจริงๆเลย <laughs> โอเคครับ โอเค ก็รอบสุดท้ายนะ สำหรับเกียร์7ดาว จะออกมาไหม ถ้าออกมาโคตรดีใจเลยครับ เพราะว่าเกียร์เนี่ยไม่เคยสุ่มได้เลยกับเขาเลยนะ เกียร์7ดาวนะครับ เกียร์7ดาว โอ้โห มาแล้วไง 5ดาวมาก่อนนี่คงหมดหวังครับทุกคน โอ้โห อุ้ยหมดแล้วทุกคน โอเคครับ ก็ เจ๊งยับครับทุกคน ก็เดี๋ยวก็ เก็บรูบี้แล้วก็ไป สุ่มกันต่อนะครับ เดี๋ยวต้องขอเวลาเก็บรูบี้ก่อนนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากได้เกียร์ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับ ผมแนะนำเป็นถุงมือของทอนะครับ ก็ ค่อนข้างจะดีนะครับ ก็ดีเลยล่ะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ